เอยยูสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoner War กับ Blue Channel นะครับ วันนี้อยู่กับ Monster Review นะครับ น้องมอนเต้นะ หรือว่านักมายากลนะ ลูกเต๋านะครับ วันนี้มีดันแจกนะเป็นธาตุไฟนะครับ ผมก็เลยเอามาอัพ skill ธาตุมืดนะ เรียบร้อยจนเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เรามารีวิวธาตุมืดกันนะครับ ผมว่าธาตุมืดเนี่ยเก่งหรือเปล่านะครับ แล้วก็ใช้งานที่ไหนได้บ้างเนาะ ใช้ลงอะไรได้บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู stat กันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นสายสนับสนุนนะครับผมนะเลเวลสี่สิบ เอช พี เก้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า นะครับ Attack หกร้อยห้าสิบเก้า นะครับ Defense หกร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ Speed หนึ่งร้อยสอง นะครับปลุกมาได้ skill ผู้นำขึ้นมานะครับผม skill ที่หนึ่งนะครับเป็นการทอยลูกเต๋าสองลูกเนาะเพื่อโจมตีเป้าหมายสองครั้งนะครับ และก็รับเอฟเฟกต์นะแต่ละเลขนะครับที่ทอยได้เนาะเป็นเวลาสอง turn นะครับดังนี้นะถ้าเกิดได้สี่แต้มเนี่ยนะครับก็จะห้าม heal นะครับผมห้าแต้มก็จะติดเกราะแตกนะครับหกแต้มก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยตีติดฉลับนะครับหากได้เลขเหมือนกันนะก็จะได้ turn ต่อทันทีนะครับผมอัพเต็ม damage skill นี้เพิ่มขึ้นนะครับ skill ที่สองนะครับเป็นการทอยเต๋าสองลูกนะครับเพื่อโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับแล้วก็ไล่เอฟเฟกต์อย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการห้าม heal เอช พี นะครับลดพลังป้องกันหรือเป็นปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังหนึ่งอันออกนะครับเป็นเวลาสอง turn เนาะยิ่งผลรวมของตัวเลขลูกเต๋ายิ่งสูงนะครับก็ยิ่งทำให้เอฟเฟกต์ที่ทำได้มากขึ้นนะครับหากได้เลขเหมือนกันก็จะได้ turn ต่ออีกเช่นเคยนะครับอัพ skill เต็ม cooldown เหลือสาม turn damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับผม skill highlight ครับผม skill ultimate นะมาดูกันบ้างนะว่าน้องทำอะไรได้เนาะเป็นการทอยลูกเต๋าสองลูกนะครับใช้เลขที่น้อยกว่าเพื่อการปรับสัดส่วน เอช พี ของศัตรูใหม่นะครับหากเลขที่ได้เหมือนกันก็จะได้ turn เพิ่มนะครับ skill นี้จะใช้งานกับบอสไม่ได้นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับดวงนิดนึงนะก็เหมือนอาการเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะลดเลือดเนาะคล้ายๆกับท่าของพินไฟอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าใครที่เล่น combo นะครับไปหน้าน้ำอะไรเงี้ยเออก็สามารถเล่นกับน้องได้นะเพราะว่าเป็นการลดเลือดศัตรูด้วยนะครับอัพเต็ม cooldown เลยห้า turn อันนี้สำคัญมากนะครับถ้าไม่เต็มอัพ <laughs> ถ้าไม่เต็มน้องจะเล่นยากมากเนาะก็นะครับ skill ผู้นำเนาะเพิ่มความต้านทานใน arena สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าเป็นไงกันบ้างครับ skill ค่อนข้างปั่นป่วนเนาะแต่ว่าในการใช้ดวงซะส่วนใหญ่นะถึง rune กันบ้างครับผม rune ก็เป็นสายเรียกว่าตายตัวเลยนะคนส่วนใหญ่นะครับร้อยละเท่าไหร่ไม่รู้ ใส่กันนะส่วนใหญ่เป็น อี เอ็กซ์ นะครับ อี เอ็กซ์ กับ Will นะหรือใครจะใส่ อี เอ็กซ์ กับอะไรก็ได้นะครับก็เป็น Speed นะครับผม เอช พี นะครับแล้วก็ เอช พี นะครับผมออฟลองเป็น Defense แม่นยำนะครับเพื่อนๆนะ Artifact นะครับ Artifact เนี่ยใส่เป็นอะไรก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นนะครับตีแรงตาม เอช พี นะครับหรือว่า damage ที่ลดจากธาตุไฟเนาะแต่ที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าพ่วง Artifact ในส่วนของ skill หนึ่ง skill สองแม่นไปได้เนี่ยก็จะดีมากๆนะครับเพราะว่ามันช่วยทำให้ติดสถานะต่างๆเนาะนะครับโดยคร่าวๆนะ skill ของน้องก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการเล่น combo กันบ้างเนาะ combo แรกที่เราจะเจอบ่อยที่สุดนะครับพอดีซิกมันตัดไปแล้วทุกคนตีไม่ทัน <laughs> แต่ตีหมดแล้วแหละเนาะว่าจะมารีวิวน้องซะหน่อยนะครับ ผมขอเข้าบ้านนี้ไปลองแล้วกันบ้านนี้กันบ้านน้อยนะขอเข้าบ้านเพื่อนนิดนึงนะฮะ ไม่เอาดีกว่าเราไปเข้าบ้านเราเองดีกว่า เออไปเข้าบ้านเพื่อนไงเดี๋ยวเพื่อนๆรู้หมดเลยนะว่าผมเอาอะไรไว้กันบ้านนะครับอ่ะ สมมุติว่าผมจะไปเข้าบ้านนี้แล้วกันเนาะสมมติผมไปเข้าบ้านนี้นะ ทีมนะครับอันดับแรกทีมที่เราเจอกันบ่อยๆใครไม่เคยเจอบ้างหรือใครเคยเจอแล้วลื่นบ้างอ่ะใครไม่เคยเจอกดหนึ่งนะครับใครเจอแล้วลื่นกดสองนะ ทีมที่เราจะเจอกันนะครับที่ผมเจอค่อนข้างบ่อยเลยก็จะเป็นทีมนี้ทุกคนมีวูฟแสงนะครับเพิ่ม เอช พี นะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็น้องนะครับผมเจ้า มอนเต้นะครับแล้วก็วูฟน้ำซึ่งมันปั่นป่วนมากทุกคนคือวูฟแสงเขาทำ speed มาสูงอยู่แล้วถูกไหมมันก็เลยแบบว่า speed จี้จ๊าดมากนะครับออกมาแล้วก็เพื่อนออกต่อเล่นเกตเล่นเกตฮิวสถานะกันอยู่อย่างนั้นแหละนะครับผม ก็ค่อนข้างเรียกว่าปั่นป่วนเนาะตัวที่ใช้วูฟนะครับวูฟเนี่ย เอ่อน่าจะเป็นในส่วนของแม่นเยอะกว่านี้แล้วก็เลือดเยอะกว่านี้นะครับของผมเนี่ยไปดึง rune จากตัวอื่นเนาะมันมี attack มาช่องนึงด้วยนะครับมันก็เลยเรียกว่าค่อนข้างบางไปนิดนึงนะ ส่วนเจ้ามอนเต้นะครับ rune ประมาณนี้ทุกคนนะครับแล้วก็วูฟน้ำนะครับผมวูฟน้ำก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีเนาะอ่ะนะครับก็เป็น อี เอ็กซ์ วี เช่นกันเมื่อก่อนอ่ะคนทำเป็น crit damage เยอะนะเพราะว่าเมื่อก่อนยังไม่โดน nerf ท่าท่าสามเนาะใช่ไหม ก็เมื่อก่อน cooldown แค่สาม turn นะครับหลังจากที่มันเก่งเกินไปก็เลยโดนปรับนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองดูการใช้งานทีมนี้กันก่อนนะครับเพื่อนๆนะว่า ใช้งานดีขนาดไหนนะเพื่อนๆ อันนี้ก็นะครับเล่นเกตไปก่อนเลยนะแล้วก็ทำไงดีครับ เราจะทำการตีเจ้าทัดมืดนี่แหละเนาะอ่ะนะครับแล้วก็ลองปรับสัดส่วน เอช พี ดูนี่นะครับทอยได้อะไร ทอยได้ห้าแต้มเห็นไหมก็ปรับไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเขาล้างได้นะเพื่อนๆเออฝั่งตรงข้ามล้างไปแล้วนะครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราก็ฮิวเล่นเกมมาใหม่นะครับแล้วก็ ท่านี้ถ้ากดท่าสองไปมันจะไม่ค่อยคุ้มนะเนื่องจากว่าอีกสองตัวนั้นมันติดบิวนะครับ นี่ก็ทอยไปอีกนะฮะ ได้ได้แต้มเท่าไหร่มองไม่ทันเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทำการลบ buff เข้าไปครับผมปึกปึกปึกนะฮะ นี่เราก็ทอย skill สองนะครับเมื่อกี้ได้กี่แต้ม <laughs> มองกันทันไม่เห็นไหมมันจะมีสุ่มนะครับอีกตัวนี้โดนเกาะแตกนะอีกตัวโดนห้ามฮิวนะครับ นี่แล้วก็ตีไปอันนี้เป็นการทอยนะ เห็นไหมทอยแล้วก็ทอยอีกนะครับทอยเลขเหมือนกันก็ทอยใหม่ทุกคนอันนี้ได้เท่าไหร่ หนึ่งแต้มเห็นไหมคือแต้มน้อยจะลดเลือดค่อนข้างเยอะนะครับโอ้ตายไปเลยทุกคน เออมอนบ้านผมมัน กันบ้าน เอ็กซ์ ดีนะ แต่ rune ที่เอามาใช้มันยังไม่ได้เป็น rune ที่เรียกว่าค่อนข้างแน่นนะการเล่นประมาณนี้เลยนะทุกคนนะเออสำหรับน้องนะครับทีนี้ ถ้าเกิดว่าพี่ผมอยาก combo เจ๋งๆอ่ะ เดี๋ยวผมไปลองบ้านคนที่เก่งกว่าผมให้แล้วกันนะครับผมขออนุญาตตีบ้านของกิวนะเพื่อเป็นการโชว์ศักยภาพกิวเรานะครับว่ามัน ดูเดือดเลือดพล่านขนาดไหนนะนี่นะฮะเดี๋ยวผมเอาแพนด้าไปตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะเจ้าแพนด้าเนาะแล้วก็นะครับ เอา น้องเต่าไปด้วยนะ เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับว่า work หรือเปล่านะทุกคนนะ นี่นะครับ ผมก็ได้ turn มาก่อนเลย ผมก็ดูเข้าไปเลยครับปื๊ดเข้าไปให้นะฮะ เขา heal ครับผม heal แล้วเราก็ลดเลือดก่อนนะครับปื๊ดเราเขาได้เลขอะไรทุกคน เราเขาได้เลขสามเห็นไหมโอ้ยลดเลือดหายไปเพียบเลยนะ แล้วก็โดดครับปึ้งเรียบร้อยนะ เก็บได้หนึ่งศพแล้วครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะรอ cooldown มันวนนะครับอ่าเห็นไหม อันนี้นะครับเขาติดปีกเราทำอะไรไม่ได้นอกจากตี skill หนึ่งธรรมดานะครับผม skill สองเก็บไว้ตอนปีกเขาหมดนะ ทำไมครับดูดเข้าไปครับเพื่อนๆดูดเข้าไปครับ เข้าบ้านเนี่ยถ้าเกิดคุณมีเซตมอนเหล่านี้นะเข้าบ้านที่มันเป็นบ้านแบบเนี้ย ที่เป็นในส่วนของเจ้าโทเทมอ่ะดีมากนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งกางปีกอย่าเพิ่งกางปีก เออโชคดียังไม่กางอ่ะทอยดูก่อนได้กี่แต้มทุกคน เจ็ดแต้มนะครับเห็นไหมแล้วก็เกาะแตกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมก็ดูเข้าไปอีกทีนึงฮะปื๊ดเข้าไปนะครับ เห็นไหมแล้วเขาก็บัฟไปเราก็ได้ความรู้เรื่อยๆดูได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะเราก็เขาก็จะตีเราเนาะเพราะว่าเราเป็นธาตุมืดนะครับส่วนตัวอื่นเป็นธาตุน้ำนะก็จะไม่โดนนะครับ อันนี้ขโมยไม่ติดอ่ะฝั่งตรงข้ามบัฟเราได้ฮิวอีกแล้วนะครับผม ตายไหมโอ้โหเกือบตายทุกคนนะฮะ เรียกว่าเกือบตายนะเกือบไม่รอดนะครับค้างเหลืองกันเลยทีเดียว เห็นไหมมันเหมือนกับพินเลยนะทุกคนนะเออ เลือดเขาเหลืออยู่นิดเดียวนะไปทอยได้เลขซะสูงใช่ไหมอือหือเรียบร้อยครับ ได้ turn ต่อนะครับผม ได้ turn ต่ออีกทีนึงนะครับผม อ่ะ stun ไหมไม่ stun น่าจะบินแล้วนะน้องน่าจะบินแล้วแหละนะครับ เรียกว่าน้องทำงานมาเต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับผม อ่ะอะไรประมาณนี้เนาะเราก็สามารถเล่น combo ประมาณนี้ได้นะครับผมก็อาจจะทำน้องให้เรียกว่า defense สักเจ็ดร้อยก็ได้นะจะได้ถึกๆนะครับแต่โดยตัวส่วน ส่วนตัว stat มันอ่า defense มันหกร้อยกว่านะมันอาจจะทำ stat สูงค่อนข้างยากนะครับผมในส่วนของ defense เนาะก็เน้น แต่ถ้าได้ก็ดีนะเพื่อนๆนะนี่เห็นไหมเราก็เก็บได้ศพหนึ่งแล้วนะครับเออก็เอาไปใช้กันได้นะสำหรับใครที่มีน้องลูกเต๋ามืดนะครับอืม เท่าที่คิดออกก็น่าจะใช้งานประมาณนี้นะก็หนึ่งนะครับเป็นทีมกันบ้านในอารินในกิลวอร์ซีควอร์เนาะเนี่ยนะก็ เอาเป็นวูบแสงวูบแสงน่าจะมีกันทุกบ้านเนาะวูบแสงนะครับ แล้วก็ วูบน้ำเพื่อนๆนะครับอ่ะวูบน้ำวูบแสงเป็นตัวที่ speed เอช พี เอช พี นะครับเลือดเยอะๆเนาะไวๆนะครับ แล้วก็อีกสองตัวเนี่ยเป็น อี เอ็กซ์ View นะครับผมเนาะก็เป็น speed เอช พี เอช พี เหมือนกันนะครับ ก็ อาจจะทำถึกๆหน่อยนะ ส่วน skill สามเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงนิดนึงนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมว่าเท่าที่ผมเจอนะครับ มันค่อนข้างดีนะ แล้วก็อาจจะทำแม่นสักมากกว่านี้ก็ได้นะ แม่นสักห้าสิบก็ได้ หรือว่าห้าสิบจาก artifact ก็ได้นะครับ รวมกัน อ่า skill หนึ่ง skill สองจาก artifact ก็เน้นเป็นแม่นแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้เนาะสำหรับน้องมอนเต้นะครับ ก็เพื่อนๆ คนไหนที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Blue Channel ด้วยนะครับ อยากให้รีวิวมอนตัวไหน คอมเมนต์กันมาได้เลย เดี๋ยวผมทยอยทำให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ